สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อย ที่เคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้วันที่ 13 ตุลานะครับ ถือว่าเป็น มื้อที่สาวน้อยบ่มีงานนะครับ แต่ว่าวงเงินเพิ่นก็มีอยู่ แต่ว่าบอสเพิ่นบ่รับเนาะครับเพิ่นย้านมีปัญหาหน้างานเพราะว่าถือว่าเป็น มื้อที่เกิดการสูญเสียนะครับ ของรัชกาลที่9 13 ตุลาของทุกปีนะครับ วันนี้ทีมงานสาวน้อยเราเมื่อคืนเรียนอยู่อำเภอห้วยทับทันครับ
ใช่ครับ
ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษวันนี้เป็นวันพักผ่อนหนึ่งวัน
มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อพักผ่อนฝนกระตกพอดีครับ
โทรศัพท์เขา
ฝนตกพอดีป่ะพี่สน เดินไปเล่นโดมถามเขา FC เพิ่นอยาก มาเที่ยวเพิ่นอยากเห็นเด้ครับ ทีมงานเขามาฮอดแล้ว รถบัสก็ทยอยมาฮอดแล้วครับ จากหน้างานเมื่อคืนนี้ครับ สมาชิกก็เข้าบ้านเบิดทุกคนครับ อันนี้รถตู้เสด็จแบน นี่คนขับเสด็จแบนพี่สนคนโก้ จากกรุงเทพ รถบัสมาแล้วอันนี้รถเสียนนท์มั้งเนี่ยคันนี้ รถเสียนนท์ ก็จะเกือบตัวนี้ ก่อนขึ้นรถถอดรองเท้าตัวนี้ น้องนุ่งเดินทางมาฮอดแล้ว บางคนก็ถือว่าท่านตื่นหรอกครับฝนกับหัวตกเลี่ยนอยู่ละ ถอยเลยถอยเลย คันที่สอง อีกสองคันมาท่านมาหอดครับ นี่ถือโอกาสได้พักผ่อน ทีมงานสาวน้อยเพชรแพง โอ้ย ลิงโกสมมาใส่เนี่ยไปเล่นน้ำมาสายน้ำท่วม
กลับมานำพ่อพญาบุ่งนี่ล่ะ
<laughs> น้ำท่วม เป็นหมดแล้วนี่โอ้ย มันเป็นยังล่ะพอสตาร์ทบ่ติด
อ๋อนี่คือ เขาป้องกันไว้ซื่อ
รถพออาทิตย์ อ๋อถอดแบต
แม่น
แม่นคันจอดรถต้องถอดแบตเด้
แม่น ป้องกันเอาไว้
ป้องกันการเสื่อม
การมัน สายมันซึม เขาบ่รู้ว่ามันสิซึมตอนใดแม่น
มันเลี่ยง งั้นเขาต่อไปมันก็เลี่ยงระบบตลอดเด้ นี่แหละ
แล้วค่อยฟันเข้าใหม่ก็ได้
มาเบิ่งไว้มาเบิ่งไว้ มาเบิ่งไว้ เลี้ยงเลี้ยงเนี่ยจะแก้วเนี่ย เอาน้ำแดงนั่นแก้วหนึ่งดู งานได้ยินวางท่านนะ แก้วเนี่ยน้ำแดงบ่ใส่หยังแดงมะนาวซื้อไหม
บ่ใส่แก้วนำเนาะ ใส่แก้วบ่ครับ
เอามาให้มันได้เลยยูโร คุณแม่บ้าน
สวัสดีค่ะ
คุณแม่บ้านหลวงมื้อนี้ได้อิหยังต้อนรับน้องๆอาหารการกิน
เอาซื้อไก่มาสามตัวเธอสิเฮ็ดหยัง
บ่แม่นนี่แม่ที่มา
โอ้แม่ครัวเขาจะเอาไปซื้ออยู่
โอ้
แม่ครัวบ่ได้ยากน้ำเพิ่นพี่อยู่หันมาเบิ่ง
เออ
สิเฮ็ดรถ
โอ้ละหมอนมันหัก เอ้าหักออกเบิดเลยตอนนั้น
แม่นแม่นพอมันเอ็นแล้วก็ที่นี่ก็เลยให้เพิ่นถอดออกก่อนไง ให้เพิ่นถอดเนี่ยสิมาเฮ็ดใหม่เนี่ย บอกเด็กหน่อยมายกของกับบ่ทันมีไผกิน
มันนอนหัวแล้วมากูละมือแรงกูแล้ว
มื้อแลงบ่ได้แล้วรถบ่แล้วแล้วมื้ออื่นน่ะ เอาไปจังได๋
เฮ็ดมันขึ้นเฮ็ดโอ้ยเหล็กมันบางโพด กินอะไรครับเนาะ เก็บกุ้ง โอ้มาแล้ว3คันครับเหลือคันหนึ่ง รถบัสทีมงาน เสือ
ฝากช่องไงเด้อ
ฮะ
ฝากช่อง
ช่องไหน ติดเออฝากช่องบ่าวสนลำโพสื่อคือมวนเหรอวะบ่าวสนลำเพลิน Official
ใช่บ่าวสนลำเพลิน Official
ฝากพี่น้องติดตามเพิ่นน้ำเนี่ยได้จะคนแล้วตอนนี้
ครับ เพิ่งเปิด
เปิดได้ตอนไหนแล้ว
เมื่อวานนี้
โอ้
ยังไม่ค่อยได้ทำ
เห็นพันอยู่ดอกท้ายไปรวดมันนี่
ครับผม
เห็นพันอยู่ครับขึ้นอยู่ดอกมันนี่
ฝากให้เด้อ
ครับครับครับ
อยากรู้ความเคลื่อนไหวเสด็จแบนดูช่องนี้นะครับมา
นี่แหละคนดูแลเสด็จแบน
ครับ
รวมกับผู้จัดการเอะ
ครับรองจากผู้จัดการเอ
ดูแลน้ำกันนั่นแหละ
ครับ
ของคงของพักติดต่อผู้ใดบ่ได้ก็ติดต่อผู้หนึ่งตัวเนาะ โอ้หยุดถูกวันพอดีนะวันนี้ฝนตก เนี่ย คนกินไซบันนี้น้ำก็ไปเติมรถเบิด โอ้ยผมยังหวังกระได
แต่ก็มันคือบ่โหตรงนี้มันห่อนอยู่เลยแล้วก็มันยังคือเติมลง
เห็นบ่ว่าเป็นหนูกินติ
ก็บ่หัว
สิขี่ไปใส่เมียบ้านติ
เมียบ้าน
ผมเมียก็ได้ดอกมือเดียวนึงเมียเฝ้าไปใส่
สิไปเอาบินนั่นบินไฟบินน้ำบินไฟเขามาเหนไปเฮียนพะนะ
ติเพราะว่าเขาเอาหมอไปแล้วติ
จากว่าเดี๋ยวก็เลยสิเมีย
ไหวบ่ล่ะนอนตื่นไป
ว่า ตากับว่างัวว่านี่เลย โอ้คน
ฟัง ตาพะนะ
ฮะ
ผู้หนึ่งขับผู้หนึ่งเป็นตา
เรียกว่าผู้หนึงเป็นผู้ขับจะเป็นตามทางบอกเขาพี่อะไร
เออฮัก
เสื้อแบตรถสมุยละ
มันจอดไว้นานไง ฝนตกฝนตก ฝนตกลิน เพิ่งมาถึงละครู ไก่อยู่เด้ออย่าว่าบ่ไก่เด้อ มองเมื่อคืนมานี่ไก่อยู่เด้อ240กว่าโลพุ่นเด้อ
ว่าจะว่านั่นล่ะ
ผมเราว่ามันใกล้ๆ ไกลกว่าโคราชอีกไปโคราชก็200นึงเนาะ
ก็จะว่าไกลอยู่บนละมันมากรถก็ยังมาเอนสายพานเอน ผ่านเด้ยังมาจอดซื้อๆสายพานอยู่กว่ามันสิมารุ่นมูลล่ะ
ท่านไหน
ท่านรถอันของมัน บ่โดนขับรถทางหัวนักดนตรี
เออรถเสียนนท์
แม่น มันรถบ่มีอากาศหายใจมันก็ไปมาบ่ได้ตัวคนสิตายก็จอดซะกันตัวเนาะต้องซื้อสายพานใส่ซะกันตัวบ่ได้ไหม
ให้ตัวนั้นมีเบอร์มันอยู่อะ เนี่ยมูนี่ซื้อสำรองไว้โลด
ไปได้สายพานรถไถมาใส่แต่บ่โดนว่า เออเอาใส่ไปเลยนะ
แต่มันหมุน ซ้ำแดดหอนเฮียน
พอได้หันใจแต่เรายังได้ก็ได้มันจะมันใส่ซุปกันได้พอได้หันใจ
ว่าเป็นเบาหวานอยู่ติเออสิบ่มีอากาศหายใจติ ฟ้าโหลดขึ้นใหม่ดีแท้
โอ้ยเดี๋ยวจะเกิดแต่พอท้องว่าตาก็จะตีทำ
แล้วก็ไม่แท้ล่างดีตัวนี้
จังว่ามันล่างมาแล้วได้กี่ครั้งเดี๋ยวฝนตกนิดเหนียวจังเลยจะได้ขี้แปลวเผาความไปน้ำเลยบ่วะ
เออ เอามา เอามาก็ดีใจมันนี่คนมา มามาเมียบ้านเนี่ยเตรียมรถมาให้แล้ว เออ เตรียมมาให้แล้วนี่ยูโร เตรียมรถมาให้แล้วไปเมียบ้าน
เฮ็ดจังไดเอาน้ำผู้ใหญ่
ปาดโท
รถเมื่อบุงบ่ครับ
ถือเลยยายเตรียมมาให้แล้ว
อย่าไปน้ำเด้อรถคันนี้เขาบุงอย่างเดียว
ลงมาแม่ มา
เป็นต้องฮอดบ้านอันน้องกรุงศาลาว่าติโซศาสตร์ก่อนน่ะ
แล้วป้ารถโรเบิร์ตคนนี้นี่ ลงเอาไปได้ฟังเต้นมาไปช่วงเขาไปนี้
ลงเลย เออซ้อมเพลงใหม่ ถืกมื้อพอดียังวะนี่ ฝนริน
จะรอครับ ไปรอรับง้อป่าเหรอ
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับพี่น้อง 499 ครับ ตกมื้อละ 83 บาทนะครับ ชมสาวน้อยเพชรแพงออนไลน์ สอดแจ้งทุกมื้อครับ วงใหญ่ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานแล้วก็ฝากช่องยูทูบเบอร์ลำเพลิน Official ทุกคนนะครับ ฝากพี่น้องสนับสนุน ขอบคุณทุกกำลังทุกแรงใจครับ